สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel PureZ800 วันนี้เปิดแบบคลิปบ้าๆเลยเนี่ยในห้อง ไม่รู้จะไปไหนดี มีที่ไปไหมเธอ
มึงจะไปไหนอ่ะ กินข้าวไหมล่ะ
<laughs> ไม่รู้เลย เดี๋ยวไปทัวร์แดกข้าวไปดีกว่า ไปร้านตาสี ใช้เงินลุง
จะหมดละ
<laughs> เราต้องใช้เงินลุงแล้ว
เมื่อคืนก็ไปถลุงมา
เดี๋ยวเราตามตัวช่วยอีกตัวก่อน บักสี เดี๋ยวทักขาไปก่อน ไปใช้ไปไหนต่อโอ้ร้อนว่ะ เหงื่อเต็มหน้าเลย
ไม่ต้องไปไหนหรอกเปิดแอร์นอนอยู่บ้าน
แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกิน ร้านตะสีเสร็จแล้วก็ไปหากาแฟกินดีกว่า
ไปคาเฟ่
ไม่ใช่คาเฟ่ อ๋อนี่ไง ง่ายๆอเมซอน
ไปหาถ่ายรูป
โอ้บอขี้เกียจแล้ว
ถ่ายทั้งวันเลย
ไปเดี๋ยวไปรถกันเลยดีกว่า เดี๋ยวถ้าขายสีแล้วไปกันเลย ไป
รอแป๊บนะคะ
นะก่อนที่เรารับช่องฮิกแบนวันนี้มีเกมใหม่มาแล้วให้คุณได้ลองเข้าไปเล่นกัน ชื่อว่าเกม Tension Dash เป็นเกมง่ายๆ แค่วิ่งไปให้เก็บเหรียญได้มากที่สุด ก็ยิ่งได้มากก็ได้คูณมากเข้าไปเรื่อยๆเลย แล้วเว็บนี้ก็จะมีเกมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเกมไหนได้ง่ายๆ แต่ง่ายๆ จะมาแนะนำให้คุณได้เล่นกัน และถ้าบอกว่ามาจากช่อง PureZ800 50 คนแรกรับไปเลย 100% แต่ไม่ต้องเสียใจ คนที่ 51 ไปก็ยังได้อยู่นะ เอารับไปเลยดีกว่า 20% ให้รีบ กดเข้าไปเลยที่ @9max แอดไลน์ไปที่ @9max นะ มีแอดนำหน้าด้วยนะ และเว็บนี้มีคืนค่าคอมทุกสัปดาห์แจกทองทุกเดือน แล้วก็transfer ผ่าน TrueMoney ก็ได้อ่ะง่ายๆฝากถอนแบบสบาย เชื่อว่าทุกคนมีเว็บมากมายที่ได้เล่น ลองเข้ามาเว็บนี้ดู แอดไลน์ไปที่ @9max @9max
รอแป๊บนะคะ
อ่ะ สรุปไม่ได้ไปร้านตาสีหรือคือที่ไหนละ ไปหาไอ้เจมส์แทน หมูกระทะ หมูกระทะปุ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  ขนส่งครับ JNT ครับ
รับส่งพัสดุ
แล้วผมดูไปแล้ว หางานเสริม
ช่วงนี้ว่างจัด
ช่วงนี้แต่งรถไปหมดแล้ว แม้แต่เงินรัฐบาลก็ยังหมด
ไม่พอใช้ด้วย
อีดอก
วอนลุงตู่ช่วยกูด้วย
<laughs> ขอเพิ่มไหมอ่ะ
ขอเพิ่มสัก 5,000 ได้ไหม
<laughs> ขนส่งจริงเหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปบ้านเจมส์กันนะพอดีติดต่อมาไปกินหมูกระทะกัน ก็มีบรรลัยสีมา คนหนึ่ง แล้วก็จะไปกัน ไม่รู้เสียงลมไหนนี่ใหม่ๆนะ ไม่รู้เสียงลมจะเข้าเปล่าลองปิดเอาแผ่นสติ๊กเกอร์มาปิดทาง หาวิธีให้มันไม่เงียบอะ <laughs> แล้วมันเข้าดีนะ แดงทั้งตัวไอ้สัตว์ แต่ยุมันทำล้อแดง โชคดี เราใช้ชิวใส่ละ เราจะไปบ้านเซลล์เจมกัน ฟืบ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  แล้วการกูใส่ขาสั้นขี่ตัวพัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะจะถึง10,000 sub แล้ว ทำถึง10,000 sub ได้ก็ดีใจแล้วตอนเนี้ย หมวกมันบีบอะกับปากตัวเอง พูดมาแล้วมันกัดปากตัวเอง เจ็บ ก็มีลมเข้ามาอยู่เดี๋ยวลอง test อีกทีไม่รู้ คิดว่ามันจะยกไหม ผมว่ายกนะ มุมกล้องมันสูงไป ต้องเอาลงมาหน่อย ประมาณนี้ไม่เห็นมือผมเนาะ ผมไม่ตดอะแล้วผมไม่ตด ตกใจหมดโอ้ มันก็เห็นเป็นทางโค้งนะมันก็ยังยก อ่ะตดใส่กูอีก ไปไปเจอกันที่
ขากลับน่าจะเติมน้ำมันหน่อยนะฮะก็ดูได้ทีละ เดี๋ยวจะเติมพรุ่งนี้เลยทีเดียว แซงกูอ่ะ เหี้ยเจอเว็บร้อยแซงไอสัตว์ตัวพัน แกหันมามองหันมามอง โอ้แม่งวิ่ง103เลยเหรอ โอ้ยเฮ้ย หรือไม่กูอ่อนวะ สุดว่ะ ลูกอะไรวะเฮีย ตาม มันรู้อะไรวะนะเวฟเหรอ อ่ะมายืนพื้นมันไป ไปดันไปดันไป อย่างน้อย103มันมี รถอะไรวะ ไอซีเหรอ ไปไปไป รถไปมาได้คอนเทนต์ ระวังระวังรถขวามีรถขวามีน้อง โอ้โห เอ้ยกูจะจับกับเวฟ104 105หน่อย ไอ้น้องรถเยอะรถเยอะใจเย็น ไปไปคุมให้แล้วคุมให้แล้วไปเลยไปเลย เออระวังระวังระวังโอ้โห โอ้โห วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น โอ้ สุดว่ะ ทะเลเดือดแน่นอน เออมึงชี้อะไรกันอย่าตีกันอย่าตีกันใจเย็นอย่าตีกัน <laughs> อย่าตีกันอย่าตีกัน ชี้มันจะตีกันเลยเว้ย อ๋อ เขาเจอเดอะแก๊งเขาเจอเดอะแก๊ง <laughs> เอออยู่ๆได้คอนเทนต์เฉยเจอเวฟขี่103 104เราขี่สูตรประหยัดน้ำมันนะ ตอนนี้โอกาสจะได้ข้ามก็ยากหน่อยละ ไปไปอ่านป้ายอ่านป้าย <laughs> เจอเว็บแซงครับตอนนี้โอเคเราถึงบ้านเจมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยกัน เดี๋ยวถ่ายตอนหมูย่างให้กินดูดีกันเนาะ สำหรับวันนี้พอคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ตอนนี้เรามาถึงเรามาทักทายเจ้าของป่า มาไหมมาไหม
จอมันดู
กระพุงกระพุง เป็นหมาที่ เขาว่าดุร้ายแต่ไม่เคยดุ
บารับแขก เนาะ เปียก
อย่าโดดนะ นี่ ค่ะ